ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็คสกูตเตอร์ไฟฟ้าสักเครื่องนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ อะไรนั่นเนี่ย immotion นะครับ การคือเนี่ยครับสายไฟท้ายขาดแล้วก็เปิดไม่ติดเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราแกะน็อตนะครับ อยู่ใต้กระดาษทรายนะครับบนบอร์ด แล้วก็แกะฝาครอบนะครับ ข้างล่างจะเป็นแบตเตอรี่และกล่อง control นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราวัดไฟแบตเช็คกล่อง control กันก่อนนะครับ ไล่ระบบไฟใหม่นะครับ นี่ถอดกล่อง control ออกมานะครับ ก็ในส่วนของ dashboard นะครับ ไล่เช็คกันว่าทำไมถึงเปิดไม่ติดนะครับ เรา วัดแบตวัดอะไรก็ปกตินะครับ เดี๋ยวต่อสายกลับเข้าไป ทีนี้เรียบร้อยแล้วครับ เจอว่าสายมันหลุดอยู่ด้านในท่อตั้งตรงนี้นะครับ สายคอนโซลหลุดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวประกอบกลับนะครับ แล้วก็อันนี้ทดสอบมอเตอร์ก่อนนะครับ ว่าเสียไหม ปกตินะครับ นี่ครับล้อหมุนแล้ว เดี๋ยวเราประกอบกลับก็เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ พร้อมใช้งาน ทดสอบ เก็บสายเก็บอะไรให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ ปิดฝา เก็บน็อตเก็บอะไรนะครับ เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ